สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์ครับผม ลูกค้าบอก ต่อขั้วชาร์จให้หน่อย บัดกรีตูดชาร์จให้หน่อย มันหลุดเข้าไปข้างใน ชาร์จไม่ได้ แบตหมดเล่นไม่ได้ครับผม ขั้วชาร์จ เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียง bluetooth KTS 1109
พูดผิดผมขอโทษครับ ที่บอกว่าเครื่องเสียง เครื่องเสียง bluetooth พูดผิดครับผม เป็นลำโพง bluetooth ครับผม
มารับชมวิธีแก้ไขซ่อมกันเลยครับผม ขันน็อต2ตัวครับผม ก็จะหลุดออกมาแล้วครับ ยังไงขั้วอยู่ข้างในครับผม พังเสียรูปเสียทรงไปแล้วนะครับ ตรงตำแหน่งขาบัดกรี ลายปิ้นขาด วิธีแก้ไขของผมก็จะต่อตรงเลยนะครับ ไม่ต้องต่อขั้ว ขั้วต่อสายชาร์จ ผมก็จะตัดสาย แล้วก็ต่อ สายไฟบวก เข้า ขาบวก ขาไฟลบเข้ากาว ครับผม จากนั้นเราก็มาวัดดูเลยนะครับ วัดดูหาขากาวครับ ขั้วต่อสายชาร์จครับผม ขากาวก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม เราวัดดูเทียบกับ ที่เป็นขั้วครับ ที่เป็นขาที่เป็นโลหะนี่ครับ หรือที่เป็นประมาณว่าเป็นกาว ตรงนี้เป็นขา กาวครับผม ครับ ขาตรงนี้เป็นขากาวครับ หรือเราจะจับแบบจับตรงนี้ก็ได้ครับ นี่คือกาวครับผม ประมาณนี้ครับ จับมาตรงนี้ครับ ผมจะเข็มมิเตอร์ก็จะขึ้นสุดครับผม ครับ เข็มมิเตอร์จะขึ้นสุด สลับสายก็ต้องขึ้นสุดครับ อันนี้คือกาวครับผม ส่วนขาไฟก็จะเข้าขา 4 ของ LPH7 ครับผม LTH7 นะครับ กับ IC ตัวนี้ครับผม ขาไฟเราก็บัดกรีเข้าที่ขา 4 นี้ครับ ครับ เราจะบัดกรีขากาวเข้าตรงนี้ครับ ส่วนขาไฟบวกเราจะต่อเข้าตรงขา 4 ตรงนี้ครับผม ของ LTH7 ครับผม ในกรณีที่ทำแบบนี้ผม แจ้งลูกค้าแล้วนะครับ คุยกับลูกค้าเข้าใจกันแล้วว่าเราจะตัดสาย ทำแบบนี้เลยครับผม ก็ตัดตรงนี้ออกเลยครับ ก็จะมา 4 เส้นครับผม เราก็วัดดูสีแดงกับสีดำนี่ครับ วัดดูสีแดงกับสีดำครับผม Input AC 220 ถึง 240 โวลต์ Output DC 5 โวลต์ 2 แอมป์โดยประมาณครับผม 5 โวลต์ เราก็ตั้งมิเตอร์เลยครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่ DC โวลต์ครับ ตั้งไปที่ 10 ครับผม เข็มมิเตอร์ก็จะขึ้นประมาณ นี่ครับ ขึ้นประมาณตรงนี้ครับ เลข 5 ครับผม ก็จะเสียบปลั๊กวัดไฟเลยครับ สายสีดำจับลบ สายสีแดง สายสีดำก็จับดำ สายสีแดงก็จับแดงเลยนะครับ ประมาณนี้เลยครับ มีไฟ 5 โวลต์มาแล้วครับ มีไฟ 5 โวลต์มาปกติครับผม จะถอดปลั๊กออกนะครับ ถอดหัวชาร์จที่ชาร์จออกแล้วครับ ก็ตัด สีขาวกับสีเขียวออกเลยครับ ไม่ได้ใช้ครับผม สายสีขาวกับสายสีเขียวไม่ได้ใช้ก็ตัดออกนะครับผม เราก็จัด ความเรียบร้อยของสายไฟก็บัดกรีได้เลยครับผม เราก็ ตรวจเช็คดูความเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ล้างทำความสะอาด ด้วยทินเนอร์ แล้วเราก็ตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็คว่า ไปบัดกรีโดนอุปกรณ์อื่นไหม ใช้แว่นขยายก็ได้นะครับ หรือจะใช้ โทรศัพท์ ใช้แว่นขยายในโทรศัพท์ก็ได้ครับผม จากนั้น เราก็ตั้ง สวิตช์มิเตอร์ครับผม ไปที่คูณ1ครับผม คูณ1นะครับ สายสีแดงก็จับ สายมิเตอร์สีแดงก็จับสายสีแดงครับผม สายสีดำก็จับสายสีดำครับ จะขึ้นประมาณ 5-10 โอห์มนะครับ จะขึ้น 5-10 โอห์ม คือใช้ได้นะครับ 5-10 โอห์ม ถ้าเรา สลับสายครับทีนี้ดำไปจับสายแดง แดงมาจับสายดำต้องไม่ขึ้นนะครับ ถึงจะใช้ได้ครับผม เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นเลยคือใช้ได้ครับผม จากนั้นเราก็มาทดลองกันเลยครับ ลองเสียบ เลย ครับผม ไฟก็จะขึ้นติดปกติเลยครับผม ผมลอง USB Flash Drive ครับผม เดี๋ยวผมจะลอง bluetooth ดูครับ bluetooth จากโทรศัพท์ดู ใช้ได้ปกตินะครับ ผมก็จะ ติดกาวร้อนครับผม ถอดปลั๊กออกมาแล้วครับ ถอดที่ชาร์จออกแล้วครับ หัวชาร์จเรา ถอดออกได้นะครับแต่สายนี้จะอยู่คู่กับ เครื่องเสียง bluetooth เลยครับ จะใส่กาวร้อนครับผม จังหวะนี้ผมก็จะยึดน็อตเลยครับผม ก็รอให้กาว แห้งไม่นานครับผม พอกาวแห้งดีก็ มาทดลองเลยครับผม เดี๋ยวผมม้วนสายไว้ ตรงนี้ด้วยนะครับ เผื่อกันดึง กัน ดึงกันกระชากครับผม กันไว้ครับเผื่อไว้ครับ เผื่อกันดึงกันกระชากนะครับผม เผื่อไว้ครับผม เราก็ยังเหลือสายยาวอีกครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ